นนนกูนั่งอยู่นี่ โม่เลยอะ
นี่ไม่หายใครเลย
หายใครเลย
มึนเลยเลย
มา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 
ไหนรอบ
อะไร
ทำไมเลยตั้งรอบเลยเนี่ย
ห่วย
บังคับ
ห่วยห่วยมันคือหยอด
มันไม่เช่มันไม่เช่
มึงง่ายบังคับผมเต้นไหมบังคับบังคับผมเต้นกว่าเลย
ได้นั่นกันนะ
โม่ละไม้โม่ละ
ไม่ดีครับ ก็ไม่มองไว้ครับ
ไม่โม่ไอ้โม่ตุ้มเลย
เออได้ครับ
ไม่โม่เลย
ไม่เมาครับ ผมจะได้เลย
ไม่รู้
เอา
ตายเดี๋ยวผม
โดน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 
เต้นเราโบดี้ดิ
เอฟไอหน้าได้ดิ ให้หน้าได้ดูดิ
ได้แม่ต้องกินนะ
หน้าสมัครเลยนะหน้าสมัคร
เอา